สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพท ณปภาขอลดสถานะก็อตถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรสาวสุดแซ่บที่สตรองสุดๆครับสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแพท ณปภาคุณแม่คนสวยของน้องเรซซิ่งที่ช่วงนี้จะเห็นว่าเธอนั้นฮอตมากจริงๆแต่ก่อนหน้านี้สาวแพทก็สร้างความฮือฮาให้กับหลายๆคนไม่น้อยเลยทีเดียวครับหลังจากที่มีภาพหลุดกับหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าก็อตซึ่งเจ้าตัวบอกว่ากำลังศึกษากันอยู่จริงๆงานนี้ทางลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งก็ดูจะเข้ากับอีกฝ่ายได้ดีมากๆสนิทสนมกันแต่สถานะระหว่างแพทกับก็อตก็ไม่ได้บอกชัดๆว่าตกลงเป็นอะไรกันเป็นเพียงแค่คนพิเศษของกันและกันเท่านั้นล่าสุดสาวแพทก็ได้เปิดใจถึงเรื่องราวความรักผ่านรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมเผยว่าก่อนหน้านี้เคยคิดว่าตัวเองเหงาก็เลยพยายามจะคุยแต่พอได้คุยแล้วรู้สึกว่าจริงๆไม่ใช่เราแค่อยากมีเพื่อนเพิ่มคือพอเรารับผิดชอบเยอะเราโตขึ้นลูกเรารู้มากขึ้นการตัดสินใจอะไรสักอย่างมันสำคัญมากความสุขของแพทคือลูกอย่างตอนนี้แพทก็พูดกับเขาตรงๆเป็นเพื่อนกันได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ไปแพทรู้ว่าแพททำหน้าที่ในแบบที่เขาต้องการไม่ได้แพทไม่เที่ยวกลางคืนแพทไม่ออกเดทที่ที่จะไปลูกแพทต้องไปได้เราคิดว่าเราบอกเขาตรงๆว่าเราได้แค่นี้ตอนนี้ไม่พร้อมมีใครจริงๆเวลาทั้งหมดให้กับลูกชายไปหมดแล้วซึ่งตอนนี้อีกฝ่ายก็ยังคงรออยู่ไม่ได้ไปไหนในอนาคตถ้าสาวแพทพร้อมก็จะเปิดใจเปิดรับอีกฝ่ายเข้ามาในชีวิตแต่ตอนนี้มันไม่ได้จริงๆยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ